การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าสิ่งแวดล้อมส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ยังไงบ้าง แม้จะอยู่ในประเทศไทยเหมือนกัน แต่สิ่งแวดล้อมที่ต่างกัน ก็ส่งผลให้แต่ละภาคมีความเป็นอยู่ที่ต่างกันนะครับ สิ่งแวดล้อมรอบตัวน้องๆที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ สิ่งแวดล้อมแรกได้แก่ อากาศครับ อากาศเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เช่น อากาศร้อน ฝนตก หรืออากาศหนาว ดังนั้นเราต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับ วิธีการปรับตัวอย่างง่ายมีดังนี้ครับ ถ้าอากาศร้อน น้องๆควรสวมเสื้อแขนสั้น หรือสวมใส่เสื้อที่มีผ้าบางๆ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ในวันที่อากาศร้อน น้องๆควรดื่มน้ำเยอะๆ และไม่ควรตากแดดเป็นเวลานาน เพราะวันที่อากาศร้อน ร่างกายเราจะสูญเสียน้ำมากกว่าปกติ และถ้าน้องๆเล่นกลางแดดเป็นเวลานาน ก็อาจทำให้เป็นลมหรือไม่สบายได้นะครับ ถ้าวันไหนฝนตก น้องๆควรหลีกเลี่ยง อย่าให้ร่างกายเปียกฝน เพราะจะทำให้ไม่สบายครับ วิธีการปรับตัวเมื่อฝนตกคือ ควรพกร่มหรือเสื้อกันฝนเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายโดนเม็ดฝน หรือถ้าน้องๆเปียกฝนไปแล้ว สิ่งที่ควรทำหลังเปียกฝนคือการอาบน้ำและการสระผม เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกต่างๆ ติดอยู่ที่ตัวเรายังไงล่ะครับ ถ้าวันไหนอากาศหนาว การแต่งกายก็ควรเป็นเสื้อแขนยาว และควรเป็นเสื้อที่มีผ้าหนา เพื่อจะทำให้ร่างกายเกิดความอบอุ่น เพราะถ้าร่างกายไม่อบอุ่น เราก็จะไม่สบายได้ ดังนั้น น้องๆจะต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับ น้องๆทราบไปแล้วว่าอากาศมีการเปลี่ยนแปลงได้ คราวนี้ลองมาเล่นเกมกันนะครับ ให้น้องๆเลือกว่าภาพต่อไปนี้ตรงกับสภาพอากาศแบบใด สิ่งแวดล้อมอย่างที่เราจะมาเรียนในวันนี้ได้แก่แม่น้ำและต้นไม้ เพราะทั้งสองสิ่งนี้นับเป็นทรัพยากรที่อยู่ใกล้ตัวน้องๆครับ ทรัพยากรอย่างแรกคือแม่น้ำ ในอดีตแหล่งน้ำมีความสำคัญมาก ทั้งใช้ในการเดินทางและใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ก่อนเราสามารถตักน้ำที่แม่น้ำนำมาใช้ซักผ้า ถูบ้าน หรือใช้ในชีวิตประจำวันได้ ต่างกับปัจจุบันนี้ แม่น้ำทั้งขุ่นดำ สกปรก และเป็นน้ำเสีย เนื่องจากการทิ้งขยะและการปล่อยน้ำเสียลงในแหล่งน้ำ ดังนั้นวิธีการที่ควรแก้ไขคือ เราต้องไม่ทิ้งขยะและปล่อยของเสียลงในแม่น้ำ ถ้าเราทุกคนร่วมมือกัน แม่น้ำก็จะกลับมาใสและสะอาดดังเดิมครับ ทรัพยากรอย่างที่สองคือ ต้นไม้ ต้นไม้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในปัจจุบัน ต้นไม้ถูกทำลายทำให้สัตว์ป่าสูญพันธุ์ เพราะไม่มีที่อยู่อาศัย อากาศเกิดการเปลี่ยนแปลง การปรับตัวให้เข้ากับสภาพปัจจุบัน คือการช่วยปลูกต้นไม้เพิ่ม และไม่ตัดไม้ทำลายป่า เพื่อให้ธรรมชาติกลับมาสวยงามอีกครั้ง สิ่งแวดล้อมอื่นๆที่ใกล้ตัวน้องๆ ได้แก่ ห้องเรียน ห้องเรียนถือเป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวน้องๆมาก น้องๆควรที่จะจัดห้องเรียนให้เป็นระเบียบ อย่าให้มีขยะสกปรก ควรจัดโต๊ะไม่ให้ขวางทางเดิน ดังนั้นน้องๆต้องรู้จักการปรับตัวในห้องเรียนนะครับ สิ่งแวดล้อมสุดท้ายที่จะยกตัวอย่างในวันนี้คือ บ้าน บ้านถือเป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวเรา เราควรทำความสะอาดบ้านให้สะอาด ควรเก็บของให้เป็นระเบียบ เช่น แปรงสีฟัน ควรอยู่ที่ห้องน้ำ จานชาม ควรอยู่ในห้องครัว เสื้อผ้า ควรแขวนหรือพับเก็บให้เรียบร้อย รองเท้าก็ควรวางที่ชั้นวางหรือจัดเรียงให้เป็นคู่เรียบร้อย น้องๆครับ การที่เราเก็บของอย่างเป็นระเบียบนั้น นอกจากจะทำให้ดูสะอาดและเป็นระเบียบแล้ว ยังสามารถทำให้เราหาของได้ง่ายอีกด้วยนะครับ น้องๆรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าสภาพแวดล้อมของเรานั้นเปลี่ยนแปลงได้ตลอด หน้าที่เราก็คือคอยปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม แล้วก็อย่าลืมช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ น้องๆครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้น้องๆได้รู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมเป็นยังไง น้องๆอย่าลืมที่จะปรับตัวตามสิ่งแวดล้อมให้ทันนะครับ สวัสดีครับ